สวัสดีครับพี่โอ๋นิติเทพช่องโอเคนิติเทพครับวันนี้พี่โอใช้สิ่งนี้เป็นที่บังไมค์นะครับครั้งที่แล้วใช้แก้วในตอนที่คุยเรื่องหลวงพี่แจ๊สมันจะเขย่าคลกเคลกแต่ว่าครั้งนี้คิดว่าน่าจะ เสียงใช้ได้แล้วก็วันนี้จะคุยถึงภาพยนตร์เรื่องจอห์นวิกครับพี่โอมาชมที่โรงภาพยนตร์พรหมนาซินเพล็กซ์เขาจัดฉายเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์นะครับต่อภาคนี่จอห์นวิกภาคเก่าเอากลับมาหมดเลยภาคหนึ่งถึงภาคสี่เริ่มฉายสัปดาห์แรกตั้งแต่วันที่แปดพฤษภาคมแล้วเป็นของภาคแรกสำหรับภาคสองก็จะเริ่มฉายวันที่สิบห้าพฤษภาคมภาคสาม ยี่สิบสองพฤษภาคมและภาคสี่นะครับก็วันที่ยี่สิบเก้าพฤษภาคมและจากนั้นต้นเดือนหน้าหกมิถุนายนก็จะเป็น อีกหนึ่งภาพยนตร์ในจักรวาลจอห์นวิกคือบาเรลิน่าก็เป็น นักฆ่าเป็น assassin ผู้หญิงนะครับที่เป็นช่วงเวลาระหว่างภาคสามกับภาคสี่จะมีเคียนูรีฟไปร่วมแสดงด้วยแล้วมีคุณแชทที่ล่วงลับไปแล้วที่เป็น reception ผู้จัดการโรงแรมคอนติเนนตัลนะครับก็ เอียนแม็กเชนก็มา ใครอีกก็มีแองเจลิก้าฮุสตันก็มาครับก็เป็นการอุ่นเครื่องก่อนที่จะได้ชมภาพยนตร์ในจักรวาลจอห์นวิกเขาเอาจอห์นวิกกลับมาฉายหมดเลยก็พี่โอมีความรู้สึกที่ดีกับภาพยนตร์เรื่องจอห์นวิกมากเนื่องจากว่าทำคลิป YouTube ในช่องนี้นะครับช่องโอเคนิติเทพเนี่ยคลิปแรกที่มียอดวิวถึงพัน สองพัน สามพัน ก็คือคลิปที่คุยถึงสถิติจอห์นวิกตอนนั้นอยู่ในช่วงจอห์นวิกภาคสามก็สถิตินั้นพี่โอก็พูดว่าจอห์นวิกเป็นภาพยนตร์แฟรนไชส์เรื่องแรกที่ภาคสองทำลายสถิติภาคแรกในฐานะรายได้สูงกว่าและภาคสามทำลายสถิติภาคสองก็คือมีแค่หนังไม่กี่เรื่องเท่านั้นที่ภาคหนึ่ง สอง สามมีอีกอีกเรื่องนึง Terrifier ถ้าพูดถึงหนึ่ง สอง สามนะ ภาคภาคภาคหนึ่งรายได้เท่านี้ภาคสองรายได้เท่านี้ภาคสามรายได้เท่านี้และจอห์นวิกตอนนี้สถิติเขาเพิ่มขึ้นมาเป็นภาพยนตร์แฟรนไชส์เดียวในโลกในโลกนะครับคุณผู้ชมถ้ามีภาพยนตร์เรื่องอื่นเอามาคอมเมนต์กันที่ด้านล่างนะครับเป็นเรื่องเดียวในโลกที่มีมาแล้วถึงสี่ภาคและภาคล่าสุด เป็นภาคที่ทำลายสถิติภาคก่อนหน้าเสมอ ครับก็คือสองทำลายหนึ่ง สามทำลายสองและสี่ทำลายสามก็เรียงลำดับได้ตามนี้ตอนนี้อัปเดตแล้วคลิปนั้นคลิปนั้นก็ไม่ต้องกลับไปดูแล้วก็ได้นะครับอัปเดตเท่ากับว่าภาคหนึ่ง ทำรายได้ไปเจ็ดสิบล้านใช่ไหมประมาณ <laughs> เดี๋ยวพี่แปดสิบโดยประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ล้านนี่แหละจากการลงทุนเพียงแค่ยี่สิบล้านในปี สองพันสิบสี่ นะครับ ส่วนภาค สอง ปี สองพันสิบเจ็ด ทำรายได้ไปกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้าน จากการลงทุน สี่สิบ ล้าน เนี่ยสูงกว่าแล้วทั้งทั้งทุนสร้างแล้วก็ทั้งรายได้นะครับ ภาค สาม ปี สองพันสิบเก้า ลงทุนไป เจ็ดสิบห้า ล้าน ทำรายได้ไป สามร้อย กว่าล้าน สาม สามร้อย เท่าไหร่ สามร้อยยี่สิบ หรือเปล่า พี่โอไม่แน่ใจ แต่เกิน สามร้อย นะครับ คุณผู้ชมพี่โอจะตัดเป็น ตัดเป็นภาพมาให้นะครับ ภาคที่สี่ ลงทุน หนึ่งร้อย ล้าน ทำรายได้ไป สี่ร้อยสี่สิบ ล้าน โอ้โห คือเรียกว่าสูงกว่าตลอด แต่ว่าภาคแยกที่บาเลริน่าเนี่ยรับรองว่าไม่ถึงภาคสี่แน่นอน พี่โอจะถือว่าไม่นับนะครับ ถ้าจะนับและจะทำสถิติเพิ่มภาคห้าที่จะมาในอนาคตเนี่ยจะเป็นเคียนูรีฟคนเดิม และเป็นผู้กำกับชาร์ลสตาเฮลสกี้สตาเฮลสกี้คนเดิมเนี่ยก็น่าจะทำลงทุนเกินกว่า หนึ่งร้อย ล้าน แล้วก็น่าจะทำรายได้เกินกว่า สี่ร้อยสี่สิบ ล้าน มันก็จะเป็นสถิติว่าทำห้าภาคและภาคหลังทำลายสถิติภาคก่อนหน้าเสมอครับ น่าจะเป็นเรื่องเดียวในโลกและก็รอติดตามกันต่อไป คลิปนี้เราจะคุยกันถึงจอห์นวิกภาคแรก โอ้ตกใจตัวเองมากว่า ในเมื่อเรารู้สึกดีกับจอห์นวิกขนาดนี้ และจอห์นวิกเป็นภาพยนตร์เป็นเป็นหนังเป็นคลิปที่คุยถึงเรื่องแรกที่มียอดวิวถึงพัน สองพัน สามพันในช่องนี้ แต่สิ่งที่ทำให้พี่โอตกใจก็คือพี่โอไม่เคยทำรีวิวจอห์นวิกภาคแรกเลย นี่คือตกใจมาก หลังจากที่พี่โอดูนะครับ พี่โอตกใจกว่า ตกใจกว่าตรงที่ <laughs> พี่โอรู้สึกว่าพี่โอไม่เคยดูจอห์นวิกภาคแรกในโรงภาพยนตร์มาก่อนเลย ครั้งนี้เป็นโอกาสพิเศษแล้วก็เป็นครั้งแรกที่พี่โอเพิ่งจะได้ดูนะครับ ก็หลังจากที่เคยคิดเข้าใจตัวเองว่าดูจอห์นวิกแล้วมาตลอดนะครับ ก็ความจริง น่าจะเป็นภาคสองแหละเป็นครั้งแรกที่พี่โอได้ดู ดูที่รู้สึกจะเป็นเมเจอร์สกลนครด้วยตอนที่พี่โอกำลังตระเวนแสดงละคร ตามโรงเรียนกับคนทำคนดู ตอนนั้นที่ได้ดูแล้วก็ทำคลิปยังลงใน Facebook ยังไม่ได้ลง YouTube ยังไม่ได้เริ่มทำ YouTube เลย หลังจากนั้น สาม ปีค่อยดูดเอาจาก Facebook ไปลง YouTube นะครับ ก็ กลายเป็นว่า พี่โอพลาดการทำคลิปรีวิวจอห์นวิกและตอนนี้ก็ได้โอกาสแล้วเนื่องจากว่าเขาเอากลับมาฉายใหม่ครับ ก็ไม่ได้พูดอะไรมากหรอกเพราะว่าเป็นเป็นหนังที่ทุกคนรู้กันอยู่แล้ว แต่ว่าตอนนี้ทำให้พี่โอเข้าใจ หลังจากที่พี่โอเห็นมีมหรือเห็นคลิปสั้น แล้วทำให้พี่โอเข้าใจว่าได้ดูนะครับ พอมาดูแล้วพี่โอเพิ่งเพิ่งจะรู้เลยว่ามี มีวิลเลมเดโฟแสดงด้วยจอห์นลากิซาโมเนี่ยเราเห็นในภาคสองแล้วใช่ไหมวิลเลมเดโฟแสดงเป็นบทที่ดีดีไม่แพ้บทของ ไม่ใช่เจ็ตลีเอ่อดอนนี่เยนในภาคสี่นะครับประมาณคล้ายๆกันคือคือเป็นคนดีอะว่างั้นจอห์นวิกนี่มีเสน่ห์ตรงที่เขาเป็น มันเป็นหนังประเภท one army person act one act เขาเรียกอะไรนะ one person army action นะครับใน ไอ เอ็ม ดี บี เขากำหนดไว้ แต่จอห์นวิกก็มีพรรคพวก คือถึงแม้ว่าตัวเองจะลุยเดี่ยวมีความสามารถด้วยตัวเอง สามารถสู้ได้ด้วยตัวเอง แต่เขาก็มีพรรคพวกที่ทำให้เขารอดแล้วก็ผ่านอุปสรรคต่างๆมาได้อย่างตลอดรอดฝั่ง อย่างในเรื่องนี้บางทีพี่โอก็คิดว่าเฮ้ยเป็นเหตุบังเอิญว่าเขารอดจากตรงนี้ เพราะเรื่องบังเอิญมีคนมาช่วยมีคนมาช่วยเหลือเขาโดยบังเอิญแต่จริงๆแล้วพี่โอดูวิเคราะห์หลังจากที่ดูภาคอื่นๆด้วยเนี่ยก็คิดว่า น่าจะเป็นสิ่งที่เขารู้กันอยู่แล้วว่าจะต้องมีคนมาช่วยนะครับไม่งั้นมันก็คงเหตุการณ์ถ้าจอห์นวิก จนตรอก <laughs> แล้วก็ต้องต้องเสียท่าจริงๆมันก็ควรจะจบตั้งแต่ภาคแรกแล้วก็เป็นหนังที่พี่โอดูแล้วเข้าใจเลยว่าหนังจอห์นวิกเนี่ยเป็นหนังที่ มีความแข็งแรงตั้งแต่รากฐานก็คือตั้งแต่ภาคแรกถึงแม้ว่าจะทุนสร้างแค่ยี่สิบล้านนะครับเป็นงานกำกับครั้งแรกของชาสตาเฮลสกี้ที่เป็นคู่บุญบารมีกับจอห์นวิกมากับเคียนูรีฟมาตั้งแต่เมทริกเท่านั้นยังไม่พอนะยังมีตัวประกอบนักแสดงสมทบทีมงานสมทบจากเรื่องเมทริกซ์มาร่วมกันเต็มไปหมดก็ทีมชุดนี้ถึงได้ ถึงได้มีความผูกพันกับจักรวาลเมทริกซ์มากอย่างตอนที่เมทริกซ์ภาคสามกับจอห์น ใช่ไหมเมทริกซ์ภาคสี่กับจอห์นวิกภาคสี่กำลังจะฉายอ่ะคือคนเขาก็ไปไปมาๆระหว่างกองแล้วจอห์น <laughs> จอห์นวิกเคียนูรีฟยังไม่โกนหนวดโกนเคราเลยเลยทำให้เมทริกซ์ดูเป็นจอห์นวิกไปหน่อยก็เลยไม่ประสบความสำเร็จในภาคสี่แต่ภาคสี่ของจอห์นวิกก็ประสบความสำเร็จนำหน้านะครับได้ข่าวว่าจะมี นอกนอกจากข่าวจอห์นวิกภาคห้าจะมีแล้วได้ข่าวว่า เมทริกซ์ภาคห้าก็จะมีเหมือนกันนะครับก็สรุปว่าพี่โอดูจอห์นวิกภาคนี้ด้วยความสุขและด้วยความดีที่จอห์นวิกมอบให้กับช่องของพี่โอพี่โอก็จะไม่สามารถให้คะแนนน้อยกว่าสิบเต็มไปได้นะครับสำหรับภาคแรกนี่ขนาดภาคแรกก็ทำได้อย่างนี้แล้วถ้าไม่มีความแข็งแกร่งของภาคแรกที่ทำไว้ขนาดนี้นะภาคอื่นก็คงไม่เติบโตขนาดนี้แน่ในเว็บ มะเขือ ทั้งภาคหนึ่ง สอง สามทั้งฝั่งคนดูและฝั่งนักวิจารณ์ต่างก็ให้สูงกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกภาคนะครับทุกภาคทุกฝั่งยกเว้นภาคสี่เท่านั้นที่ได้เกินกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งสองฝั่งโอ้โหแน่นมากส่วนใน ไอ เอ็ม ดี บี เนี่ยประชาชนให้เกินกว่า ความชอบของประชาชนเกินกว่าเจ็ดเต็มสิบโดยเฉลี่ยทั้งสี่ภาค เป็นนี่นอกจากนอกจากคะแนนที่จะคงเส้นคงวาแล้วก็แข็งแกร่งทุกภาคแล้วรายได้ก็แข็งแกร่งทุกภาคด้วยเช่นกันก็หวังว่าอนาคตภาคห้าน่าจะไม่ทำให้เราผิดหวังและก็น่าจะได้เพิ่มพูนสถิติให้กับเคียนูรีฟ ชาสตาเฮลสกี้และทีมงาน ของจอห์นวิกต่อไปอีกนะครับจักรวาลนี้จะต้องยิ่งใหญ่และเป็นจักรวาลที่เป็นอมตะในอนาคตแน่นอนครับก็ถ้าพี่โอพูดอะไรผิดพลาดขาดตกบกพร่องก็ต้องขออภัยไว้ณโอกาสนี้สำหรับคลิปนี้ คุยหอมปากหอมคอแต่เพียงเท่านี้ขอขอบคุณเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์โดยเฉพาะสาขาพรหมนาซีนีเพล็กซ์ที่เอื้อเฟื้อให้พี่โอมาทำคลิปได้อย่างสะดวกสบายที่นี่ด้วยนะครับ ที่นี่มีหนังเข้าเยอะสัปดาห์นี้ยังเข้าตั้งเจ็ดเรื่องเลย ถ้าคุณผู้ชมจะมาชมภาพยนตร์และใช้ เอ็ม เจ M Pass เนี่ย ไม่ต้องมารอ เก้ๆกังๆต่อคิวกดที่หน้าตู้อีกต่อไปนะครับ แค่เอ่อลิงก์บัตรเข้ากับแอป Major ก็ในโทรศัพท์ของเราเองก็สามารถกดตั๋วตั้งแต่ที่บ้านมาแล้วก็สแกนตั๋วหน้าที่นี่ได้เลย ถ้าไม่มีแอป Major ก็ คิว อาร์ Code สแกน คิว อาร์ Code โหลดแอปตามนี้ได้เลยครับ ถ้ามีแอป Major แล้วก็ช่วยสแกน คิว อาร์ Code สักหน่อย <laughs> จะได้จะได้เพิ่มยอดให้ทางพรหมนาซีเนเพล็กซ์ผู้ผู้สนับสนุนที่แสนดีของเรานะครับ พบกันในคลิปต่างๆ คลิปอื่นๆสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ขอบคุณกล่องสัมมนาคุณจาก Lilo and Stitch นี้ด้วยครับ